ามเลยแล้วกันนะครับ ไปชมกันครับท่านผู้ชม ยังไง หน้ากาก ช่องแรก ช่องเดียว สวยงามลงด้วย เอาเรื่องจะจัดคนดู อุ้ย หกร้อยเลยคนดู ไม้นี้เอาเรื่องจะจัดคนดู super mega win ไปทีหกร้อยแปดสิบสองบาทครับ โห โอเคครับขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยเบยให้กันเช่นเคยนะครับคนดู และเกมวันนี้ผมพามาอยู่ในเกมซอมบี้ค่าย พี จี นะครับคนดู ทุนในวันนี้ผมพกมา ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ ทุนน้อยทยอยแจกคนดู จะเริ่มไต่ที่ bet สามเลยแล้วกันนะครับ ไปชมกันครับท่านผู้ชม ยังไง หน้ากาก ช่องแรก ช่องเดียว สวยงามลงด้วย เอาเรื่องจะจัดคนดู อุ้ย หกร้อยเลยคนดู ไม้นี้เอาเรื่องจะจัดคนดู super mega win ไปทีหกร้อยแปดสิบสองบาทครับ โห ไม่ไหวแล้วคนดูยี่แบบนี้มันน่าจะแจกแล้วนะไต่ที่ bet ห้าเลยแล้วกันเนาะ bet หกได้ไหมอะ bet หกได้ไหม ขอ bet หกได้ไหม ไอ้หนุ่ม เอาไปครับสิบหมุนยังไงคนดู มาดิ วายลงอย่างนี้ สิบคิว อะไรก็ได้เก้าต่อ อะไรก็ได้ คีต่อดิ เออ โอ้โห คุณหายไปแล้วคนดู หวีลุ้น scatter คนดู เข้าไม่เข้า ลงดิ ไอ้หนู ลงดิ ช่องเนี้ย มาดิ โอ้โห ไม่ลงนะคนดู ช่องสุดท้ายยังไงลงดิ ขอหน่อย สวยงาม กดเลยครับคนดู สวยงามตามท้องเรื่องคนดู ไปกันต่อครับ ซอมบี้ของเรา ไหลต่อดีช็อตนี้โห ไหลอย่างนี้ ไม่น่าจะเข้าฟรีในฟรีหรอกนะ สวย ยังไง อะไรต่อ A เก้า Q สวย หุยลุ้น scatter คนดู ลงไม่ลงขอฟรีในฟรีหน่อยดีหนุ่ม ฟรีใน อือหือไม่ฟรีในฟรีนะคนดู หุยขอฟรีในฟรีหน่อยเถอะ ฟรีในฟรี ไม่มีนะครับ โอ้โห ถ้าฟรีในฟรีบวกอีกสิบห้าหมุนนี่นะคนดู ยังไง ไอ้หนู ขอแพงๆหน่อยดิ ขอแพงๆหน่อยดิ เออ คูณสิบห้าไปแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่แจ้งนะคุณดู เฮ้ย ขอหน่อยแพงๆ สักตัวเถอะ เข้าฟรีขนาดนี้แล้ว เฮ้ย ในฟรีอย่างเกลือคนดู โอ้โห เกลือจริงอะ โอ้โห ไม่น่าเข้ามาเลยคนดูสองโอ้โหยี่สิบสองบาท จะร้องเลยคนดูช็อตนี้ โอ้โห รางวัลปลอบใจเหรอ ขอไปสิบเลยแล้วกันนะ ฟู่ แบบนี้ไม่น่าจะแจกเรา แต่เราลองยัดเบ็ดใส่ดูคนดู เผื่อมันแจกนะครับ โอ้โห แล้วตัวไหนต่อไอ้หนูลงมาทำไม ขอหน่อย คิว ช่องแรกหน้ากากลงเลย ไอ้หนู ไม่ไหวแล้ว สวยงามหน้ากากเต็มหน้าไปทีคนดู อุ้ยหกพันสี่ร้อยแปดสิบบาทคนดูช็อตนี้เออคูณแปดเองนะ คูณยี่สิบมาแล้วคนดู ตัวแพงต้องลงแล้วแหละ อะไรต่อเค เฮ้ย ตัวแพงมาดิ เมื่อกี้หน้ากากเต็มหน้าไปหกพันเลยนะคนดู ของแท้ คูณสามห้าแล้วคนดู ยังไหลต่อนะครับ เออ คูณห้าสิบไปแล้วครับ คูณห้าสิบไม่เจ๋งนะคนดู เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทของดูไม้นี้ เออ เอาเรื่องจัดจัด เกือบหลับ เออ ว่าจะหมุนไปสิบยาวไปเลยนะเมื่อกี้ คิดว่ามันไม่แจกแล้วนะพี่ ของแท้พี่ ยังไงพี่ เออ หน้ากากช่องแรก ผมไม่มีตัวต่อแล้วลงมาทำไม ฟู่ ไม่มีตัวต่อแล้วลงมาทำไม เออ อะไรต่อ สวย ช็อตนี้คนดู อะไรต่อ เคต่อดิ เต็มหน้าไปที เออ อะไรต่อผู้หญิง หมอ ไอหมอลงมา หมอ สวยงามคนดู หมอเต็มหน้าไปทีคนดู คูณเท่าไหร่ คูณสามสิบเอ็ด หูยหนึ่งพันหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยนะครับ เอาเรื่องจะจัดคนดู เออ ข้างนอกก็แจกแบบนี้ดีหว่า ข้างในแจกยี่สิบสองบาทอะไรครับเนี่ย แทบปิดเกมหนีคนดูเมื่อกี้ ขอหน่อยละกัน สองหมุนสุดท้าย ขอบึ้มบึ้ม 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 สวยงามคนดู โอ้ย ไม่ต้องไปต่อกันแล้วคนดูหนึ่งหมื่นอุ้ย ช็อตนี้สามพันหกเลยคนดู หลอดเลือดเต็มหน้านะครับ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าบาทคนดู super mega win นะครับ เออ ขอสักไม้ขอสักไม้จะไปแล้วนะ ขอสักไม้ดิ สวยงามหน้ากากช่องสาม มาขอช่องเดียวขอแหละเออมาจริงด้วยคนดู หน้ากากคูณยี่สิบพันแปดเลยนะคนดูเออ ยังไงยังไหลต่อนะครับ ยังไง โอ้โห หวานเจี๊ยบคุณดู ขออีกไม้สุดท้ายคนดูเข้าไม่เข้าโอ้โหหมื่นเจ็ดไปแล้วคนดู อะไร A สวยอะไรต่อ Q เออ วายคู่อย่างนี้ วายคู่อย่างนี้ผู้หญิง ช่องสามต้องมาแล้วแหละ ผู้หญิง สวยงามหมอ เท่าไหร่ พันแปดโอ้ยหมื่นเก้าไปแล้วคุณดู คอมโบนี้ยังไหลต่อนะครับ หมดหรือยัง หมดเลยนะครับคุณดู ของแท้คนดูหวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ย โอเคครับคนดูวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมคลิปนี้ปีหน้าด้วยนะครับคนดู สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.